ด่วน สิบเก้า เมษายน หกสิบเจ็ด เงินเข้า บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองร้อย บาท เฮ รอรับเงินตกค้าง บัตรเก่า บัตรใหม่ รอโอนพร้อมเพย์ เงินสดกดใช้ได้ เช็คกำหนดวันโอนสวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ข่าวสารในวันนี้ข่าวดีกลุ่มพ่อแม่พี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ วันนี้ล่าสุดมีการโอนเงินเข้าให้สำหรับผู้ที่ได้รับเงินเป็นกลุ่มไหนเดี๋ยวเรามาเช็คพร้อมๆกัน พร้อมกับข่าวสารแจ้งข่าวดี บัตรคนจนบัตรเก่าบัตรเดิมนะคะ มีการโอนเงินสดให้นะคะ แต่จะเป็นเงินอะไรและได้รับทุกคนหรือไม่ ไปเช็คพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันนะคะ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดสำหรับการรับเงินตกค้างบัตรคนจน บัตรเก่าบัตรเดิมนะคะ ใครที่มีสิทธิบัตรคนจนบัตรเก่าบัตรเดิมนะคะ ก็คือสำหรับผู้ที่เคยลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็คือบัตรเก่าบัตรเดิมนั่นเองนะคะ จะมีการโอนเงินคืนให้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังข่าวสารในวันนี้กันก่อนนะคะ ก็คือผู้ที่ได้รับเงินในวันนี้ เงินเข้าให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ สิทธิล่าสุดนะคะที่ได้รับเงินในวันนี้นะคะ ก็คือผู้ที่ได้รับเงินจำนวน สองร้อย บาทเป็นเงินพิเศษนะคะ สำหรับผู้มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นผู้พิการที่มีสิทธิได้รับเบี้ยผู้พิการในทุกๆเดือนนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ วันที่ สิบ ของเดือนนะคะ ทางกรมบัญชีกลางก็โอนเงินเบี้ยผู้พิการให้กับกลุ่มที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ จำนวนคนละ แปดร้อย บาทนะคะ และในวันนี้นะคะ จะมีการโอนเงินให้อีก สองร้อย บาท เป็นเงินพิเศษสำหรับผู้ที่มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองได้รับเพิ่มอีก สองร้อย บาท รวมกันเป็นก็ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ วันนี้นะคะ โอนเงินเข้าให้เรียบร้อยแล้ว สามารถไปเช็คเงินกันได้นะคะ เพราะเงินในส่วนตรงนี้จะโอนให้ทุกวันที่ ยี่สิบ นะคะ แต่วันที่ ยี่สิบ ตรงกับวันหยุดนั่นเองก็เลยได้รับเงินกันก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นผู้พิการก็ไปกดเงินออกมาใช้กันได้ เป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้นั่นเองค่ะ ส่วนข่าวสารต่อมาเป็นข่าวดีนะคะ จะได้รับเงินคืนกันนะคะสำหรับผู้ที่มีเงินตกค้างอยู่ในบัตรคนจนบัตรเก่าบัตรเดิมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านใครที่เป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกศูนย์ ก็คือบัตรเก่าบัตรเดิมนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ บัตรเก่าบัตรเดิมนะคะ แต่ท่านนะคะต้องเป็นผู้ที่ มีสิทธิในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะคะ ก็คือโครงการปัจจุบันนะคะสำหรับสิทธิสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนนั่นเองนะตอนนี้นะคะ ใครที่มีเงินคงเหลืออยู่ในบัตรนะคะ มีวงเงินในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money นั่นเองนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้
นี้นะคะก่อนที่จะเริ่มใช้บัตรประชาชนนะคะ แทนบัตรคนจนบัตรเก่าบัตรเดิมนะคะ ทางกรมบัญชีกลางก็แจ้งให้ใครที่มีบัตรเก่าบัตรเดิมที่มีเงินคงค้างอยู่ในบัตรไปกดเงินออกมาใช้ก่อนบัตรจะถูกตัดสิทธิ์นะคะ เพราะณตอนนี้นะคะ บัตรคนจนบัตรเก่าบัตรเดิมไม่สามารถใช้ได้แล้วไม่สามารถนำไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยเพื่อนำเงินออกมาใช้ได้แล้วนะคะ แต่ก็มีข่าวดีมาแจ้งวันนี้นะคะ ว่าทางกรมบัญชีกลางจะโอนเงินคืนให้ แสดงว่าแสดงว่ามีคนที่มีเงินตกค้างอยู่ในบัตรเยอะเลยทีเดียวนะคะ และทางกรมบัญชีกลางก็จะโอนคืนให้นั่นเองนะคะ ซึ่งครั้งนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่จะโอนเงินคืนให้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านบางท่านนะคะ มีเงินคงค้างอยู่ในบัตรสำหรับวงเงินในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money เยอะเลยทีเดียวหลักพันก็มีนะคะ เพราะทางรัฐบาลได้มีการช่วยเหลือ เยอะนะคะก่อนหน้านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงตอนโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดนะคะเงินที่ช่วยเหลือเป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้เงินในส่วนตรงนี้ก็สะสมสะสมไว้อยู่ในบัตรนะคะบางท่านไม่ทราบนะคะคุณพ่อคุณแม่บางท่านไม่ทราบนะคะว่ามีการช่วยเหลืออะไรบ้างก็เลยไม่ได้ไปกดเงินออกมาใช้และก็มีเงินตกค้างอยู่ในบัตรณตอนนี้นะคะจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่ทางรัฐบาลจะโอนเงินคืนให้นะคะแจ้งกำหนดการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะซึ่งก็จะโอนเงินให้ทางไหนนะคะก็คือโอนเงินให้ทางพร้อมเพย์สำหรับใครที่มีสิทธิ โครงการบัตรคนจนรอบใหม่เท่านั้นและผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนนะคะก็จะโอนเงินคืนให้ในบัญชีพร้อมเพย์นั่นเองนะคะวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ยังไม่ได้รับเงินในกรณีโอนเงินไม่สำเร็จนะคะก็จะโอนเงินให้อีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะใครที่มีสิทธิ บัตรคนจนบัตรเก่าบัตรเดิมปี สองห้าหกศูนย์ นะคะก็ย้ำว่าคุณต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า ด้วยนะคะก็คือรอบปัจจุบันถึงจะได้รับเงินคืนนะคะณตอนนี้นะคะทางช่องก็นำข้อมูลมาฝากคิดว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้รับประโยชน์จากข่าวสารนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันนะคะวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ